อ่าสวัสดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับของ Youth Studio แล้วก็ Graphic Sensei นะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูอยู่นะครับอ่าวันนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับเริ่มต้น Photoshop นะครับสำหรับใครที่เพิ่งโหลดมาใหม่ๆนะครับ หรือว่าโหลดมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับการตั้งค่าของ Photoshop นะครับอ่าคลิปนี้แนะนำนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับกราฟิกนะครับของตัวเครื่องด้วยนะครับ ที่จะมาอัพความแรงให้กับเครื่องของเรานะครับ หรือว่าเครื่องใครที่หน่วงนะครับ ก็สามารถทำให้ลื่นไหลได้นะครับโอเคนะครับ เรื่องแรกนะครับ คลิก Ctrl K นะครับ หรือว่าไปที่ Edit นะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับอ่า Preference นะครับ แล้วก็ General ครับอ่าก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ต้องเกริ่นก่อนนะครับ เพราะว่าคร่าวๆเราจะไม่ได้ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะให้รู้ว่าหลักๆเนี่ยตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันแรกนะก็จะไปที่ Interface นะครับอ่า Interface นะครับ ดูอันแรกนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับธีมครับ Color Theme นะครับ หรือว่าธีมสีนะครับอ่าก็จะมีสีเทามืดนะครับ แล้วก็สีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็สีเทาบางนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับอ่าเดี๋ยวเราผมลองกดดูอ่าก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะมาแรกๆนะอ่านี่ก็อันที่สองนะครับ อันที่สามแล้วก็อันที่สี่งั้นเดี๋ยวผมกดสีขาวแล้วกันนะครับ เพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นนะครับ ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ จะได้ชัดขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะไปที่ performance นะครับ โอเค ดูอันแรกไอ้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการใช้ Photoshop นะครับสำหรับใครที่แบบหน่วงๆอยู่นะครับ หรือว่าเครื่องที่ก็สามารถปรับสเปคตรงนี้ได้นะครับที่จริงๆอ่ะเวลาเราเอ่อเข้ามาตอนแรกๆนะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรมที่เรามีนะครับอ่าก็จะสังเกตตรงนี้นะครับพอเวลาสังเกตกับเพื่อนก็จะเห็นตรงนี้นะครับ มันจะน้อยกว่าเพื่อนสำหรับใครที่แรมสูงกว่าก็จะให้ตรงเนี้ยมากกว่าเพื่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ครับใครที่หน่วงนะครับก็ลองลากไปที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วว่าใครที่มีเครื่องแรงๆหน่อยอย่างผมนี่นะครับอ่าสามารถใช้เต็มที่หนึ่งร้อยได้นะครับโอเคโอเค ต่อไปนะครับจะมาตรงนี้นะครับอ่าสำหรับใครที่ผิดบ่อยนะครับ ก็ตรงนี้เหมาะมากนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาเราถอยหลังนะครับอ่านี่เขียนว่า history state นะครับประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับอ่าอันนี้คือตามเราสามารถแก้ได้หรือว่าถอยหลังได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ หรือว่า สูงสุดถึง หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ อย่าเยอะเกินแล้วก็อย่าน้อยเกินนะครับ เพราะว่าไอเนี้ยมันจะกินแรมของเครื่องเราไปพอสมควรนะครับ อ่า นี่ก็คร่าวๆนะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็น cursor นะครับ โอเค ตรงนี้ อันนี้จะเป็น painting cursor นะครับ อ่า เกี่ยวกับการใช้พวก brush นะครับ ก็จะเห็น brush tool หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอะไรพวกนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับ รุ่นก่อนๆก็จะมีให้เห็นนะครับ อ่า หรือว่าเสริมหน่อยก็ อ่า อาจจะมีแบบนี้ได้ อ่า ลองมาเล่นดูนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนั้นก็จะเป็นตัวจิ้มสีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเลือกแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นไอคอนของมันนะ แล้วก็อันนี้ตัว preview นะครับ เวลาเรา paint ในหน้าตรงไหนอะไรประมาณนี้เราจะรู้ว่ามันจะประมาณไหน ก็จะมีสีแดงให้เห็น เวลาสังเกตก็จะมีให้เห็นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น transparency นะครับ โอเค หรือว่าการบิดนะครับ อ่า ไอตรงนี้นะครับ จะเป็นไอตัวพื้นหลังพวกนี้นะครับ อ่า พื้นหลังพวกเนี้ย เวลาเราใช้ พี เอ็น จี หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะมีให้เห็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยม ลองดูนะครับ ลองดู none none ก็คือไม่มีเลยนะครับ ก็คือว่างนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้สับสนกับ background สีขาวได้นะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบ small ก็ได้ หรือว่า medium ก็ได้ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรเลยนะ มันจะมีสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนเหมือนตัวหมากฮอกอ่ะ เออ จะประมาณนั้นแหละ อ่า อันนี้ก็ใหญ่หน่อย อ่า หรือว่าแบบใหญ่ไปเลย อ่า จริงๆใหญ่ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับสำหรับผมผมโอเคอยู่ที่ medium ก็ใช้ medium ไป โอเค อันนี้จะเป็นสี อ่า จะเป็นแบบ dark หน่อย หรือว่าแบบเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็น custom นะครับ ก็สามารถเลือกสีเองได้นะครับ เนี่ย เราสามารถกดสีตรงนี้เลือกได้นะครับ อ่า สีแดง โอเค สีดำเอ่ย สีอะไรเอ่ยปุ๊บ ก็สามารถเลือกได้ หรือว่าใครที่อยากจะกลับมาเหมือนเดิมก็จะเป็น light ตรงนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่สับสนนะ โอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะไปที่ unit rule นะครับ โอเค unit rule ตรงนี้นะครับ จะเกี่ยวกับการตั้งค่าตอนแรกๆนะครับ อ่า new document นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคือ resolution ตรงเนี้ย มันจะตั้งค่าปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง หรือไม่ตัวที่เราลากเข้ามา มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง อ่า แล้วก็เวลาเรา print ออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ อ่า เวลาเราจะปริ้นให้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถแก้ไข resolution ตรงนี้ได้ อ่า นะครับ ต่อไปก็ไปที่ตรงนี้นะครับ guide นะครับ อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปลี่ยนสีนะครับ อ่า canvas นะครับ ตัวก็เรียกนะ อ่า ตัวเส้นที่เราเอาไว้ลากนะครับ หรือว่าตอนที่เรากด Ctrl R นะครับ อ่า เป็นไม้บรรทัดที่เราลากนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ใครจะเป็นสีอื่นก็ตรงนี้ได้ เป็น custom ได้ โอเค สำหรับผมผมเลือกสีนี้นะครับ แล้วก็ artboard นะครับ ก็เป็นสีนี้นะครับ เส้นจะเอาแบบไหนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าจะมีคนบางคนนะครับที่ใช้ภาษา ที่แบบแปลกแตกต่างกับคนอื่นหน่อยนะครับ อย่างเช่นภาษาอาหรับนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับอ่า ก็ปกติมานะครับ ก็จะขึ้นเป็นตรงนี้ใช่ไหมอ่า แต่พอเวลาเราจะใช้ภาษาอาหรับนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ คือตรงเนี้ยมันจะสามารถรับได้ทั้งหมดเลย อ่า ตรงนี้ซึ่งตอบโจทย์มากกว่า โอเค สุดท้ายก็กดโอเคนะครับ อ่า พอโอเคแล้วนะครับ ที่จริงๆนะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า เอ่อ ตอนสุดท้ายจำได้ไหมครับ ตอนสุดท้ายตะกี้นะครับ อ่า พอเราไปตั้งค่าไอตัว type ตรงนี้นะครับ นะฮะ คือจำเป็นจะต้องปิดก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดใหม่ อ่า พอเวลาเปิดใหม่ปุ๊บ เราก็สามารถใช้ภาษาอาหรับได้นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการปรับตั้งค่าพื้นฐานนะครับของ Photoshop นะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังชมอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะครับ ก็พยายามทำให้ perfect กว่านี้ต่อไป ฝากติดตามเพจ Youth Studio นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Channel YouTube ด้วยนะครับ